หญ้าคือสิ่งที่ถูกใส่ร้ายมายาวนานว่ามันคือศัตรู ศัตรูของมนุษย์ ศัตรูของพืช จนคนจำนวนมากต้องคิดค้นยาเคมีขึ้นมาฆ่าหญ้า ซึ่งจริงๆแล้วหญ้าไม่ใช่ศัตรู หญ้าคือมหามิตรที่ยิ่งใหญ่มาก หญ้าเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาดิน เพื่อช่วยเกษตรกร ฉะนั้นการฆ่าหญ้าจึงเป็นบาปที่มหันต์มาก เราจำเป็นจะต้องแบนสารเคมีทุกชนิดที่จะเอามาใช้ฆ่าหญ้า และไม่จำเป็นต้องมีสารทดแทนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าหญ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ หญ้าคือสิ่งที่ถูกใส่ร้ายมายาวนานว่ามันคือศัตรู ศัตรูของมนุษย์ ศัตรูของพืช จนคนจำนวนมากต้องคิดค้นยาเคมีขึ้นมาฆ่าหญ้า ซึ่งจริงๆแล้วหญ้าไม่ใช่ศัตรู หญ้าคือมหามิตรที่ยิ่งใหญ่มาก หญ้าเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาดิน เพื่อช่วยเกษตรกร ฉะนั้นการฆ่าหญ้าจึงเป็นบาปที่มหันต์มาก เราจำเป็นจะต้องแบนสารเคมีทุกชนิดที่จะเอามาใช้ฆ่าหญ้า และไม่จำเป็นต้องมีสารทดแทนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าหญ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ หญ้าคือสิ่งที่ถูกใส่ร้ายมายาวนานว่ามันคือศัตรู ศัตรูของมนุษย์ ศัตรูของพืช จนคนจำนวนมากต้องคิดค้นยาเคมีขึ้นมาฆ่าหญ้า ซึ่งจริงๆแล้วหญ้าไม่ใช่ศัตรู หญ้าคือมหามิตรที่ยิ่งใหญ่มาก หญ้าเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาดิน เพื่อช่วยเกษตรกร ฉะนั้นการฆ่าหญ้าจึงเป็นบาปที่มหันต์มาก เราจำเป็นจะต้องแบนสารเคมีทุกชนิดที่จะเอามาใช้ฆ่าหญ้า และไม่จำเป็นต้องมีสารทดแทนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าหญ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์